หัวหัวไปโดนอะไรมานะ
ไม่รู้ไปโขกตู้หรือโขกอะไรเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตั้งแต่วันนั้นวันที่แกเอาหัวฉันไปโขกอ่ะ
แพนเอาหัวม้าไปโขกด้วย
โอ้ไม่รู้สึกหรอกเพราะกูเป็นคนโดน
เหรอ
มึงไปถึงเป็นโรคจิตบ้าแล้วมาถึงจับกูกูกำลังแก้ผ้าร่อนจ้อนกำลังจะแต่งตัวอยู่มึงจับกูบอกไม่แต่งตัวไม่แต่งเลยก็จับกูก็หัวโขกโขกอะไรก็ไม่รู้เจ็บจะตายกูร้องโวยโวยแล้วมันตีเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยน่วมไปหมด ที่เกียจจะพูดแกไม่รู้สึกหรอก
อืม แพนจับหัวม้าโขกด้วย
เออ
อ๋อ
เนี่ยตั้งแต่วันนั้นเจ็บตลอดกูเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเจ็บจะตายกูขี้เกียจจะพูดแกไม่รู้สึกหรอกแกก็พูดไปอย่างนั้น
อ๋อ ใครมันจะทำอย่างนั้นวะ
ก็มึงทำกับกูได้ยังจะทำอย่างนั้น
เออ
กูถึงโมโหจะตาย
แพนไม่รู้ตัวที่แพนแสดงว่าแพนความจำเสื่อมแล้ว
แล้วนี่ไม่ใช่ของแกทำเหรอเนี่ยที่เป็นแผลเนี่ยแผลเต็มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย
ไหน อ๋ออันนี้แพนก็ทำด้วย
ของแกทำทั้งนั้นเลย
อือหือ
จากวันนั้นก็ขึ้นมาเป็นวันนั้นเลยเดี๋ยวนั้นเลย
อือหือ
เออมึงประสาทแล้วแหละมึงไม่รู้เรื่อง
เออ ก็ได้ ทำก็ได้ ได้สบายใจสบายใจยัง
แกเป็นคนทำไม่ใช่ทำก็ได้ กูยังกูยังบอกให้บอกดูที่มันตีกูนะขนาดนี้เนี่ย กูไม่อยากจะพูด
อืม